สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ๆยามเย็นนะครับ วันนี้นะฮะ มาเป็นหลวงปู่จื่อกันบ้างนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ เตรียมพบกับปิดตาอีกเช่นเคยนะฮะพรุ่งนี้ปิดตาลุยเลยไหมพี่ เช้ากับวันเย็นเลยไหมฮะ <laughs> น้องจัดให้แบบฉ่ำๆกันเลยครับนะ แล้วพี่น้องที่ชอบสวยงามชอบองค์ไหนพี่รีบปิดนะฮะรีบรีบจัดอ่าปิดได้เลยนะพี่นะฮะตอนนี้ก็นะอย่างที่บอกราคาก็เริ่มแรงทวีคูณขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่นะครับนะฮะและหลายรายการนะครับ ทางทีมวัดนะฮะทางกรรมการทำจะสร้างนะฮะเริ่มตั้งรับกันแล้วพี่นะฮะบอกเลยนะฮะว่าสุดแน่นอนครับพี่นะครับสำหรับนี้ครับมาพบกับเรื่องพระอ่าเป็นรุ่นหนุนทรัพย์นะฮะและก็ชนะจนพี่เดี๋ยวเรามาชมกันพี่นะในราคาย่อมเยานะครับ เอาไปบูชากันได้นะครับพี่ๆนะฮะ มาฮะเรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่เฮ้ยมันใส่จัง รายการที่หนึ่งครับมาเป็นรุ่นนี้พี่ นี่ฮะรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นหนุนทรัพย์นะฮะโอ้โหเป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่สวยพี่นะฮะไม่ได้ยกลังมานะพี่นะแต่ก็ได้มาแบ่งปันพี่น้องประมาณ อ่าถึงหกรายการนะฮะสวยๆอย่างนี้พี่ นะครับมีแค่หกองค์นะฮะ นะฮะสวยพี่นะเป็นหลวงปู่แบบมันอมยิ้มนะพี่นะมาเหมือนรับทรัพย์อะยิ้มรับทรัพย์อะนี่นะฮะต่อเก้ารอบนะฮะนี่ ชนวนหน้ากากสองกษัตริย์พี่จะสร้างห้าสร้างสิบเหรียญ นี่ฮะ โอ้โหเลขคนเบอร์หนึ่งสี่ฮะ เลขคนเบอร์หนึ่งสี่ด้วย นี่ฮะ สวยๆกันเลยครับรายการนี้นะฮะ นี่ฮะสามร้อยบาทนะฮะหน้ากากสามกษัตริย์พี่ต่อมาครับเป็นแบ็คโรเดียมหน้ากากอัลปาก้านะครับนี่แบ็คโรเดียมหน้ากากอัลปาก้า เลขคนเบอร์สี่สองครับเลขคนเบอร์สี่สองพี่รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาท รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สองนะฮะ ต่อมารายการที่สามครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินเลขคนเบอร์เจ็ดสี่ เนื้อทองแดงซาตินเลขคนเบอร์เจ็ดสี่หน้าคมๆนี้พี่นะปู่อมยิ้มนะฮะ นะฮะแบบดูแล้วแบบแม่ตานะฮะปู่แม่ตามากๆพี่ นี่ฮะ สวยมากๆนะฮะนี่ฮะรายการที่สาม นะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สาม ต่อมาเป็นรายการที่สี่ครับนะ เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะฮะลงยาแดงพี่โหเลขคนเบอร์สามหนึ่งพี่ นะฮะเลขคนเบอร์สามหนึ่งโหพี่ยังสวยครับรายการนี้โอ้โหสวยจริงนะหลวงปู่ยิ้มผมชอบมากเลยพี่นี่ฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับนะฮะรายการที่ห้าเป็นเนื้อเหมือนมหาชนวนเลย รายการที่ห้าเป็นเนื้อมหาชนวนเถื่อนนะครับลงยาจีวรต่อโคตรพญานาครอบนะฮะ รายการนี้สวยมากพี่ชายนี่ฮะเลขคนเบอร์สามแปดนะครับ นี่ฮะ เลขคนเบอร์สามแปดพี่ยังสวยครับรายการนี้ นี่ฮะลงยาจีวรด้วยนะครับ นี่ฮะ รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกครับเป็นเนื้อมหาชนวนเจ้าน้ำเงินนะฮะลงยาจีวรเจาะห่วงใส่ห่วงครับ นี่ฮะมหาชนวนเจ้าน้ำเงินนะฮะ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าครับโอ้โหพี่ ข้างหลังสวยมากนะฮะ เนี่ย ข้างหลังสวยมากนะรุ่นนี้ลดไม่ได้นะพี่นะเล่นสองร้อยห้าสิบเต็มๆเลยนะฮะเพราะบางมากนะฮะแบ่งปันพี่น้องบางๆเลยนะฮะสวยมากนะฮะเลยเอาติดมาให้เล่นกัน นะฮะได้มานิดเดียว <laughs> ได้มาแค่เจ็ดองค์ครับพี่ให้ดูฮะ นี่ฮะต่อมาครับรายการต่อไปพี่นะฮะรายการนี้เนื้อทองแดงมันปูนะฮะเป็นลงยา อ่าม่วงนะฮะลาวาม่วงขาวนะครับนะนี่ สวยมากคลาสสิกนะฮะนี่ครับเลขเบอร์สองเก้าครับนะฮะบอกเลยว่ายังสวยพี่นี่ ดูแววตาหลวงปู่นะอมยิ้มหลวงปู่พี่นะฮะผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ นะครับสวยจริงๆครับรายการนี้ นะฮะ รายการที่เจ็ดครับนะสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับต่อมารายการที่เก้าครับนะรายการที่ นะหกเจ็ดแปด เอ้ยเป็นไงพี่เจ็ดอาเจ็ดนะต่อมารายการที่แปดครับ รายการที่แปดนะครับแกะเลยพี่รายการนี้เป็นรุ่นชนะจนนะพี่นะฮะเป็นของหลวงปู่จือนะฮะรุ่นชนะจนหันข้างครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่แปดนะครับ นะครับเปิดเลยฮะ โอ้โหรายการนี้พี่ สุดจัดเลยฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้ออะไรพี่มหาชนวนนะเรียกคนเบอร์ สามสามนะฮะ เนี่ยฮะโอ้โห สวยๆเลยพี่นะรายการนี้เอาไปพี่แบ่งปันให้สี่ร้อยบาท นะฮะแช่น้ำมันว่านเสือนะฮะแช่น้ำมันเสือนะฮะเอาไปสี่ร้อยบาทพอพี่นะฮะพร้อมเลี่ยมเลย นะฮะ ต่อมารายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าพี่เปิดออกมาครับ โอ้โหรายการที่เก้า เปิดออกมาครับ รายการที่เก้าเปิดออกมาเป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะ หน้ากากเงินพี่หน้ากากเงินแท้เลขคนเบอร์สี่หนึ่งนะฮะนี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่หน้ากากเงินแท้นะฮะขอสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะต่อมาครับรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดมาครับโอ้โหนี่มาแบ่งปันพี่น้องฮะ มาแบ่งปันพี่น้องครับรายการนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ยเนื้อทองแดงมันปูฮะ รายการนี้มาแบ่งปันพี่น้องครับเนื้อทองแดงมันปูพี่รายการที่สิบนะ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ สองร้อยห้าสิบบาทพอจะส่งให้ฟรีนะฮะต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดนะฮะโอ้โห รายการนี้เครื่องสวยพี่ รายการที่สิบเอ็ดนะฮะขออนุญาตนะฮะตัดหน่อย นี่ฮะโอ้โห รายการนี้ต่อโค้ดรวมครับนะเลขโค้ดเบอร์สองเจ็ดพี่เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอนะฮะเอาไปสองร้อยอ่ารุ่นนี้นะฮะรุ่นชนะจนถ้าถ้าคู่สี่ร้อยได้นะฮะสองร้อยห้าสิบคู่สี่ร้อยได้พี่นะลองเลือกชมดูพี่นะฮะต่อมาพี่รายการถัดไปครับรายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสองเปิดออกมาครับ เป็นเนื้ออะไรพี่ เนื้ออะไรครับเนี่ย ชุบเงินนะฮะโอ้โหชุบเงิน รายการนี้เอาไปพี่นะฮะสองร้อยห้าสิบบาทพอ นะฮะสองร้อยห้าสิบบาทพอครับ นี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทบีเลขโค้ดเบอร์ ห้าเจ็ดนะครับสองร้อยห้าสิบบาทกับรายการที่สิบสอง ต่อมารายการห้าไอ้ยี่สิบไอ้รายการที่สิบสามครับ ต่อไปรายการที่สิบสามครับเปิดออกมาครับ โอ้โหรายการที่สิบสามนี่เอาละ เอาละได้ลุ้นกันพี่รายการที่สิบสามได้ลุ้นกันแล้วรายการนี้นะฮะ รายการนี้ครับ รายการที่สิบสามเปิดออกมาครับ เนื้ออะไรโอ้โห ตะกั่วเนี่ย รายการที่เป็นเหรียญตะกั่วครับโอ้โหหล่อมากพี่นะ ใช่หล่อป่ะพี่นะ เป็นเหรียญตะกั่วพี่เลขคนเบอร์หมายเลขหกตัวเดียวครับนะฮะ รายการนี้เอาไปพี่แบ่งปันให้นะครับขอแค่ อ่าเท่าไหร่ตะกั่ว ตั้งแต่เป็นพวกตะกั่วนำเลิกหรือเปล่าพี่ นะเอาไปแค่ สองร้อยห้าสิบพอนะฮะสองร้อยห้าสิบต่อมาครับรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่ครับเปิดออกมาครับโอ้โหอยู่ข้างล่างด้วย รายการนี้รายการที่สิบสี่อยู่ด้านล่างด้วยฮะ โอ้โห เฮ้ยพี่ รายการนี้มาเฉยฮะ รายการนี้มาเฉยครับ นะฮะรายการนี้ชุบทองครับเลขคนเบอร์หมายเลขสี่ตัวเดียวครับนะโอ้โหฝังเพชรเต็มสูบ ฝังเพชรเต็มสูบฮะ โอ้โห รายการนี้สุดจัดนะพี่ ฝังเพชรเต็มสูบเลยฮะ เฮ้ยสวยมาก เฮ้ยองค์นี้สวยจริงพี่ จบกันเป็นพันสองพันใช่มั้งพี่รายการนี้ นะ เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนะฮะ น่าจะจบมาหลายพันเลยพี่รายการนี้ นี่ฮะ แป๊บนึงพี่หาอยู่นะฮะ โอ้โห นี่ รายการนี้ฮะจบกันที่ พันเจ็ดอ่ะ จบกันที่พันเจ็ดพี่สวยจริง โอ้โหชุบทองนะ โอ้โหฝังพลอยเต็มนี่ฮะ รายการที่ผมขอนะพี่นะฮะ ถือว่าผมขอแล้วกัน เปิดไม่แพงพี่ขอคนที่ปิดได้รับได้ นะฮะขอที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ปิดให้เลยครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทผมปิดให้เลยครับรายการที่สิบสี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับ นะฮะ หนึ่งพันเอาพันสามนะพันสามพอพี่ ลดไม่ต้องต่อเลยนะขอพันสามจบให้เลยนะครับพันสามพอจบให้นะฮะ พันสาม ต่อมาครับรายการที่สิบห้า โอ้โหรายการนี้ฮะ เป็นมหาชนวนนะฮะลงยาแดงครับ มหาชนวนลงยาแดงพี่เลข code number อะไรนะ เลข code number อยู่ตรงนี้อีกอื้อหือนี่นะ เลข code number พี่สองหลักนะฮะเจ็ดสี่นะพี่เอาไปสองร้อยพี่นะฮะสองร้อยพี่รายการสิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกเปิดมาครับโอ้โหรายการนี้เนื้ออัลปาก้านะรายการที่สิบหก เนื้ออัลปาก้าลงยาฟ้าเนี่ยหน้ากากนวะด้วย นะฮะ อัลปาก้าหน้ากากนวะจริงๆด้วยพี่เลข code number เจ็ดศูนย์นะรายการนี้เอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอ สวยๆสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะฮะ ต่อมาพี่รายการต่อไปครับ รายการที่ สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเปิดออกมาพี่โอ้โหเป็นเนื้อทองแดงฮะ โอ้โหหน้ากาก สองเค ฮะ เนื้อทองแดงหน้ากาก สองเค พี่เอาไปที่สองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อย นะฮะต่อมารายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดมาเปิดพร้อมๆกันครับ โอ้โหรายการที่สิบแปดโอ้โห รายการที่สิบแปดนะครับแต่พี่ผมใส่กล่องนึง ใส่กล่องแป๊บนึง นี่ฮะรายการที่สิบแปดพี่ หลังแบบอุทเวสสุวรรณนะครับเลขคนเบอร์สองหกหลังแบบอุทเวสสุวรรณนะครับแช่น้ำมันว่านนะฮะ นี่ฮะ เลขคนเบอร์สองหก นี่ฮะเอาไปพี่สี่ร้อย ขอสี่ร้อยบาทนะครับต่อมาพี่รายการต่อไปครับรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าครับ เปิดออกมาครับ โอ้โห เลขคุณเบอร์สองหนึ่งแบ็คเงินทองหน้า สี่เค แบ็คเงินทองหน้า สี่เค พี่เอาไปพี่สามร้อยพอ สามร้อยพอพี่ อี พี นี้นะฮะพิเศษให้ ต่อมาครับองค์ที่ยี่สิบนะฮะองค์สุดท้ายและท้ายสุดเนี่ย องค์ที่ยี่สิบนะองค์สุดท้ายและท้ายสุดเปิดออกมาครับ องค์ที่ยี่สิบเปิดมาครับโอ้โหนะ นะทองแดงซาตินนะพี่เอาไปสองร้อย เอาไปสองร้อยพอพี่ อี พี นี้ <laughs> โอเคไหมพี่นะฮะนะเอาไปพี่นะชอบถูกใจกันไหนพี่ปิดเข้ามาได้เลยนะยี่สิบรายการวันนี้นะฝากขอบคุณท่านติดตามและอุดหนุนน้องด้วยนะครับนะลุยกันพี่ชอบใจกันไหนก็ปิดเข้ามาได้เลยครับงานนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามน้องด้วยขอบคุณมากครับ